สวัสดีครับ ผมไม่ได้ทำคลิปมาหลายวันเลยใช่ไหมครับ แต่วันนี้ผมจะทำคลิป พี่สองคนนี้เขาฮามาก ผมไม่ได้ว่าพี่สองคนนี้นะ เขาฮาจริงๆเว้ย ต้อง <coughs> ไปดูเว้ย ผมไม่สบายด้วยกู เว้ยเดี๋ยวผมตัดต่อให้ดูแล้วกัน ไปชมกัน เฮ้ย
ต้องปรับคุณภาพภาพด้วยนะครับในระบบ HD นะครับ P60H นะครับจะได้เห็นหน้าอันหน่อมแนมของ USA นะครับได้ข่าวตัดผมใหม่ด้วยเฟี้ยวเงาะจากกระป๋องเลยเนี่ยเล่นระเบิดซะด้วยไอสัตว์อยู่ปัตตานีปะเนี่ยไอ้เหี้ย
Only say that it feels right.
หมุนหมุนเว้ยหมุนหมุนหมุน หมุน ดูจังหวะนี้เนี่ยจังหวะสำคัญหมุน1หมุน2หมุน3หมุน4หมุน5หมุน6หมุน7หมุน8 attack กูโอ้โหเรียบร้อย กูไม่ทำได้ จักแร้ไม่ได้อาบน้ำมา4 วันครับผม
ฮะอย่าโชว์ลำแสง
ดู คุยราคาคุยเยอะ
เข้าใจเปล่า อย่าโชว์ลำแสงกับพี่ไม่ชอบ
ๆมึงยิงกูทีเดียวกูตายแล้ว มึงยิงกูครั้งเดียว
กูดู stream มันก่อนดิไอ้เหี้ยมันเป็นยังไงวะ ผมนี่ยิงไม่ถูกเลยครับ
รอกู ละ
เพื่ออะไร
เต็มที่เลยเพื่อน
มาดูไปจังหวะนี้ เดี๋ยวต้องอันหน้ากูด้วยเดี๋ยวไม่ฮา มันไม่ต้องอ่ะเอาอย่างนี้พอ ดู ยังไง มาแล้วโหยิง
เอาแม่งเลยดีไหมทุกคน เอาไหม เอาแม่งเลยไหม หรือว่าจะเอาแม่งเลย ทุกคนว่าไง ให้ผมยิงแม่งเลยกดหนึ่ง ไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวหาผมเกรียนอีก นอนนอนค่อยๆคุยนอนนอนนอนเราเพื่อนกันนอนนอนนอน กูไม่ยอมอ่ะเฮีย กูไม่ยอมปืนกูยอมรับกูแพ้ ลองเชิงมวยไหม อยากมวย เข้าใจปะ เปิดก่อนได้เปรียบไอ้สัตว์เปิดก่อนได้เปรียบเปิดก่อนได้เปรียบเปิดก่อนได้เปรียบเปิดก่อนเปิดก่อนเปิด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 จังหวะนี้กูแยบแยบแยบซ้ายแยบขวาแยบซ้ายแยบขวากระโดดกระโดดกระโดดจ๊อกชกโอ้ยไม่อยากคุยไม่อยากคุยราคามวยอะกูเคลียร์วิวเดินมาก่อนก็จะเบล ก็จะเบล โช ตายไปไอ้สัตว์มวยอย่าวัดเข้าใจปะ อย่าวัดเข้าใจปะ กูอะที่หนึ่งไอ้สัตว์เคลียร์วิว number one
แล้วไงอ่ะไอสัตว์แล้วไงอ่ะแล้วไงแล้วไงแล้วไงมึงอ่ะแล้วไง
ได้หมดถ้าสดชื่น ดีเจตับทำหน่อย
แล้วไงอ่ะไอสัตว์แล้วไงอ่ะแล้วไงแล้วไงแล้วไงมึงอ่ะแล้วไง